ยามเย็นหลังเลิกงานครับ พักที่เกาะปันหยีครับ บรรยากาศตอนเย็นๆครับ 5 โมงกว่า นี่ครับ ภูเขาสลับ ป่าโกงกาง นี่ครับ บ้านพัก บังกะโลรีสอร์ท มาครั้งก่อนพักบ้านหลังโน้นครับ นะครับ ที่จะมีราวบันไดลงไปในน้ำครับ หลังโน้น มาครั้งนี้พักบ้านหลังนี้ วันนี้ไฟไม่มาครับ ไฟดับ โน่นครับโรงเรียนเขา สนามฟุตบอลลอยน้ำ เด็กๆกำลังเล่นกันอยู่นะครับ นั่นคือเกาะครับ ตอนน้ำมาน้ำก็จะเต็มเหมือนกัน แต่พอตอนน้ำลด ก็จะเห็นพื้นดินครับ นี่ครับการสร้างบ้านของเขา เอาท่อ ฝังลงไปในปูนในดินแล้วก็เทปูนกอก เสร็จเรียบร้อยก็เอาไม้มา วางทับหัวเสา บรรยากาศดีครับตอนเย็น น่ามาพักผ่อน แถวนี้มีแต่คน สลามครับ สลามมุสลิม วันนี้ไฟดับเลยเลิกงาน ตั้งแต่วันหน่อย อันนี้ก็เป็นเรือครับ เรือหาปลา อันนี้ก็บ้านลอยน้ำ ชาวเล ออกไปทางโน้นก็จะเป็น อ้อมไปทางโน้นก็จะเป็นภูเก็ตครับ ล่องอ้อมไปทางโน้น อ้อมเขาไป เป็นภูเก็ต มาเที่ยวนี้โชคไม่ค่อยดีครับ ไฟดับ น้ำก็ไม่ค่อยไหล ตอนเย็นๆก็จะมีกับข้าวอาหารมาครับ ก็จะมานั่งกินตรงนี้แหละ ไม่รู้ไฟจะมาหรือเปล่า ไม่รู้วันนี้ ถ้าดับแล้วดับยาวเลย ครับบ้านเขา เวลาเขาก่อสร้างก็จะเป็นหาท่อปูนมา ตอกลงไปในดิน เอาเหล็กเสียบแล้วก็เทปูนกอก เทคาน วางแผ่น แล้วก็เทปูนทับอีก เป็นพื้น น้ำใสดีครับ โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ช่องยุทธ มีแต่แนวอยากได้ครับผม